ครับ
ครับวันนี้ก็ขอสวัสดีนะครับลุง
สวัสดี ครับกระจ่างนะ
กระจ่างนะ
ครับ
จังหวัดตราดวันนี้นะครับทุกปีในช่วงฤดูกาลผลไม้เราก็จะจัดงานระกำหวาน
ละกรรมนะฮะณปัจจุบันเนี้ยมันก็เหลือน้อยเต็มที
เหลือน้อยเต็มทีอ่ะ
หรือเกือบจะไม่มีเลย บังเอิญผมก็ ที่มันยังมีหลงเหลืออยู่เพราะว่าผมต้องการ เกสรตัวผู้เพื่อจะมาผสมกับสละเพื่อให้มันติดด้วยสละสุมาลีฮะ
อืม
เลยมันก็ยังมีหลงเหลืออยู่บ้างแต่มันก็คงไม่มาก
อืม
แล้วเราก็ปล่อยไปตามธรรมชาติ ฮะ
ระกำเนี่ยถ้าได้หวานนั่นตั้งแต่ผสมดอกบานเนี่ย7 เดือน นะครับ ประมาณ7 เดือนถึงจะเข้าระยะหวาน แต่ว่าต้องชิมนะครับ
อืม
การที่มันจะหวานหรือไม่หวานนั่นก็คือเราดูจากลักษณะภายนอกเริ่มเป็นสีน้ำตาล
อืม
นะครับ ถ้าระกำอ่อนเนี่ยมันจะเป็นสีลึก
ขาว
ขาวแล้วก็
อืม
เนื้อเดียวกัน
อืม
ถ้าเริ่มเป็นจุดดำๆอย่างนี้แสดงว่าเริ่มที่จะหวานแล้ว
อ่า
งานละกำหวานเป็นคำขวัญของจังหวัดตราด เพราะฉะนั้นคำว่าละกำใช่ทุกคนบอกว่ามันหมดมันไม่มีไม่เหลือแต่ว่า มีทางเดียวคืออนุรักษ์ขยายพันธุ์อันขอไปดูต้นดูพื้นที่ดูวิธีการ
ละกำหวาน
เพื่อสื่อสารถึงสังคมยุคใหม่ว่า นี่แหละต้นระกำหวานจังหวัดตราดนะครับ
จังหวัดตราดมีภูมิประเทศที่เหมาะสมต่อการเจริญเติบโตของระกำจึงทำให้ระกำขึ้นเองได้ตามธรรมชาติ รสชาติของระกำมีเอกลักษณ์เป็นอย่างมาก มีทั้งรสชาติเปรี้ยว หวาน มีกลิ่นหอม สามารถรับประทานได้สดๆ หรือนำไปประกอบอาหารพื้นบ้านของจังหวัดตราดก็ได้ ดังนั้นระกำจึงเป็นผลไม้ที่บ่งบอกความเป็นจังหวัดตราด และถูกกล่าวถึงในคำขวัญจังหวัดตราดที่ว่าระกำแสนหวาน ซึ่งเป็นที่มาของการจัดงานวันระกำหวาน ผลไม้และของดีเมืองตราด ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2523 จนถึงปัจจุบัน ถึงแม้ปีนี้มีสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ซึ่งทำให้ไม่สามารถจัดงานวันระกำหวานได้ แต่จังหวัดตราดก็ยังดำเนินการอนุรักษ์ระกำและประชาสัมพันธ์ให้ทั่วโลกได้ทราบว่าระกำหวานมีที่นี่ที่จังหวัดตราด